คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะต้อมมีแนวทางหวยมาเลนะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคมปี หกสี่ นะคะ สูตรวัดดวงมาฝากเพื่อนๆนะคะแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมากันก่อนเนาะ วันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ สูตรวัดดวง หวยมาเลนะคะผลนะคะเพื่อนๆออก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ เก้า สี่ นะคะเพื่อนๆเรา หลุดนะคะเพื่อนๆ ชุดวัดดวงหลุดเนาะ ไม่เข้านะคะมีแต่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะเพื่อนๆต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลให้เนาะ หนึ่ง หนึ่ง เสียดายมากเลยนะคะ เลขเบิ้ลมาติดกัน สามงวดนะคะจะมาอีกหรือเปล่า หวยลาวนะคะเพื่อนๆสังเกตสี่งวดติดเลยนะคะเลขเบิ้ลเนาะไม่แน่นะคะ มาเลอาจจะมีเบิ้ลอีกนะคะเป็นงวดที่สี่เนาะใครจะไปรู้นะคะเพื่อนๆ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะเลขเด่นนะคะ จะเป็นเลขสี่ กับเลขแปดนะคะ เลขสี่ก็จะมีสี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่แปดนะคะเพื่อนๆส่วนเลขแปดนะคะมีแปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสองแล้วก็แปดเจ็ดนะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขหนึ่งนะคะ กันเลขหนึ่งเนาะมีหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหกนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะต้องชอบเลขนี้เนาะเราตามหวยลาวนะคะเพื่อนๆกันไว้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบเลขเดียวกับที่ต้อมบอกนะคะก็ตามได้เนาะแต่ถ้ายังไม่ชอบนะคะต้อมก็ยังมีสูตรในตารางมาเลยนะคะเพื่อนๆสามารถนำเลขในตารางนะคะไปจับชุดเลขสองตัวเองได้นะคะแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลขสี่รูดเลขแปดค่ะ แล้วอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะอย่าลืมไปกลับด้วยเนาะเพื่อนๆคะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย